สวัสดี คุณกำลังอยู่กับ Banana Max TV
และนี่คือรายการ
เปิดบริสุทธิ์
ทำไมวันนี้เราต้องมา
เพราะวันนี้เอ่อเราจะเปิดบริสุทธิ์เกมฝีมือคนไทยของทีมงานเอ่อ Mad Virtual
Reality
Studio
ชื่อเกมว่า ARAYA
ชื่อไทย ๆ เลย ARAYA
เอฮาเกต
ไม่ใช่
โครงการหมู่บ้าน
หมู่บ้าน ARAYA ไม่ใช่ เกมที่เกี่ยวกับอ่าเรื่องตื่นเต้นนั่นคือเกมผี
โอ้
สยองขวัญ
ใช่ใช่
เกมที่จะทำให้ขนหำของเรานี่ชูชัน
นี่คือซื้อตัวเต็มมาเล่น
ตัวเป็นถูกลิขสิทธิ์แน่นอน
ก่อนหน้านี้มันออก demo
ใช่
ของ demo
แล้วก็ได้รับความนิยมในโลกโซเชียล
ตัวเต็มที่เป็นตัวก๊อปออกมาก็เลยชิงซื้อก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เราซื้อของแท้
ต้องซื้อของ
เราซื้อ
เราซื้อของแท้
ราคาเท่าไหร่ซื้อมา
สามหกเก้า
สามร้อยหกสิบเก้าบาท
369 รูปี
อย่าไปอุดหนุนของ
ของก๊อป
แท้
ปลอมเลย
ไม่ใช่อย่าไปอุดหนุนของก๊อปปี้นะ
ใช่สามร้อยกว่าบาทอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
เราต้องอุดหนุนคนไทย
ของก็เท่าไหร่
นะครับ ส่วนเกมนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเล่นแล้วสนุกไหมวันนี้เราจะชวนออฟฟิศ BananaMaxTV ของพวกเราเนี่ย ทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็
ผมเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องเกม โดยเฉพาะเอ่อพวกเกมรถถังคอนท่า
การ
ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่น
มาริโอเหรอครับ
มาริโอด้วย
โอ้โห
จะอยู่ในชุดเกม Family ในยุค
นี่แต่
แพ็กแมนแพ็กแมน
แต่อันนี้แต่อันนี้คือเกมนี้เราจะใช้อ่าเราเล่นกับคอมพิวเตอร์
เล่นกับคอมพิวเตอร์
ใช่ ซึ่งมันมีความสมจริง ความเรียลลิตี้ ความน่ากลัว
ทางด้านโน้นจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราเตรียมไว้
งั้นก็ต้องใช้การ์ดจอที่แรง CPU ที่แรง
ใช่ครับผม
มันจึงจะเล่นได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปค่ะพี่ไปค่ะอีอี
กดอยู่
อีแม่อีบ้าอีแม่
อีเพเอาอีเหี้ยมาไงวะ
ออกไปให้พ้น
เฮ้ยได้ได้ถึงได้
ออกไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับฉัน
เดี๋ยวดิ
ไปไปไป
อ้าวไอ้เหี้ยตัน
เหี้ย
ไอ้ตัน
ตายแล้ว มาแล้ว
สวัสดีเฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ
กูบอกให้มึงเปลี่ยนเทรนการแต่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาฮิต
มันจะอมให้เห็นเหรอ
อ๋อมันจะมองให้เหรอ อ๋อโอเค
chapter หนึ่งเมลิสา
เฮ้ย เมลิสาจริงๆด้วย เฮ้ย เอ้า
เมริซาโจน
ไปทำอะไรเนี่ย
เอ้า
แม่งตายแน่อีเนี่ย
ไม่ต้องแดกแล้วนะ มา
There are so many stories of ghosts inhabiting Hospital.
มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
Because of those stories, the hospital was forced to close down temporarily.
จนที่สุดโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ได้ปิดปรับปรุงใหม่
However, there are still some strange rumors coming from people who pass by.
แต่ก็ยังมี เรื่องประหลาดเกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
จอนนี่ไงคนญี่ปุ่น
เพิ่มเลเวลหน่อย
They said they saw mysterious shadows and even heard horrifying screams.
ว่าได้เห็นเงา ลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน
ใช่อาจจะมีแปลกๆ
Some even said that the local
บางก็ว่าเป็นแหล่ง
คนไทย
junkies gathered in that place.
มั่วสุมของพวกวัยรุ่น
เหมือนคน ไทยแบบ
But that's just what I've heard.
นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
นี่คือใครอ่ะ
ยืนเมืองนอกยืนแบบ
นี่คือเมริสา
The last time I saw Aria was
อ๋อ
ฉันเห็น
อันนั้นคืออาร
here,
ARAYA ครั้ง
ยาเว้ย
years ago.
สุดท้ายในโรง พยาบาล
That day, she mysteriously disappeared.
นี่ลูกคู่มันกับอี ARAYA
คนซ้ายคือเมลิสาใช่ไหม
เหี้ยเหมือนกูเลย
เออ
เฮียเหมือนกันเลยนะ
แม็ก
ไลฟ์อยู่อย่าพูดคำหยาบ เว้ย
But then the other day I received a
ว่าน้องมัน
โปสเตอร์เอ็นวิท ด้วย
message from Aria saying she was at the
แล้วทีหนึ่งก็ได้รับข้อความประหลาดจากอา
โอ้ย
hospital.
รยา
นมอย่างใหญ่
ไม่เหมือนเมย์ละไม่เหมือนละ
ไม่เหมือนละ
นมใหญ่เหมือนกันเลย
ไหลใหญ่กว่า
เป็นกระเทยปะเนี่ยอีเหี้ยอันตรายเขตก่อสร้าง
นี่ไง
โอ้โห อย่างนี้อ่ะ
เอมี่แม็กซิม
ขอร้อง
โอ้โหนั่นใครอ่ะ อารยา
อาริยะ
อารยาหรือเปล่า
อารยะ
อารยาอีหาลองกูด้วย
Aria, wait!
เหมือนจรจัดมากกว่านะ
เร็วสิ รอกูด้วย
อ้าว
ปิดประตูใส่กูจอยอีฮาร่าว่ากูเวียนหัวแล้วเนี่ยกูเริ่มแล้ว
ท้องเปล่า
อาจจะใช่พี่แต่หาผัวให้หนูก่อน
แตงกวามันไม่แพ้ท้องนะเว้ย
เฮ้ย นี่ไง เข้าได้แล้ว
ไดอารีไดอารี
I have this
เกลียดเกลียดเกลียด
hatred inside me.
ทุกคนบนโลกนี้
It's growing stronger each day.
โลกนี้ไม่มี ใครเข้าใจเราจริง ๆ แล้วล่ะ
I think it started to affect my daily life.
หน้า พ่อ แม่ยังไม่เคยเห็นเลย
นี่ถูกเขียนโดยอาร์ตเดนเกจาว
สายตาที่มองเรามีแต่ความสงสัย
เครียดเครียด
ระแวง และหลอกลวง
เกลียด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 มึงนี่เม
ขอให้ทุกคนไปตายซะ เรียกอีอีหูผี
ทำ
เหี้ยอะไร
ทำไมหนูมันตัวใหญ่จังวะ
แล้วแมวเฮียอะไรขึ้นมาบนข้างบนได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แมว
ไม่ชอบเมื่อกี้เมื่อกี้น่ากลัว
เฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่
ด่วนเลย
มีอะไรใหญ่อยู่ข้างใน
ด่วนเลย
กดปิดกดปิดกด
ปิดเลย
E E E
กดอยู่
เหี้ยน่ากลัวมากอะเนี่ย
คน
นั่นแหละหนูกลัวคนมากกว่าผีอีก
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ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 ไปเปิด
รู้สึกบรรยากาศวัน นี้มันดูแปลกจริง
Something's not right today.
ๆ เนี่ย
ถอยก่อน มึงต้องคลิกที่ประตูถอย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 มาหน่อย
ถอยนิดนึงเออถอยมาถอยอีกถอยอีกถอยอีก
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก
มึงถอย
ปอนกูว่ามึงเล่นเถอะ
คลิกคลิกคลิกทีนึง
กูกูมึนมึงเนี่ย
คลิก
กูคิดเป็นร้อย
คลิกค้าง
คลิก
รอบแล้ว
ให้คลิกค้างแล้วดัน
ค้าง ดันดันขึ้นหน้า
เออ
โอ้ยหาขวบมึงก็มาบอกให้ดันเนาะหาแม่มึงเอ้ย
กู
จะขับจะขับ
ยังไม่มีอะไรเลย
สาวสาวมาตกใจแล้ว
สาวเฉยๆ หาทางเลยหมุนหมุนหมุน
จะอ้วกอ่ะ
ไอเบจะอ้วกไปมึงเปลี่ยนปืนให้ละ
อ่ามา
กูก็จะอ้วก
จะอ้วกตลอด
ไม่ประเด็นคือ
แพ้ท้องแพ้ท้อง
แพ้ท้องตลอดเลยมึงเนี่ย
เนี่ยเล่นอะไรไม่เข้าใจเลย
แล้วเมื่อกี้มึงอยู่
แม่ง
ไหนแล้วเนี่ย
เล่นยากมากเลย
ก็คุย
ใครสั่งเฮ้ย
อีเด็กเปรต
เฮ้ย เฮ้ย จอนนี่นาย
อีพ่อแม่ไม่สั่งสอน
มันเปลี่ยนชุดด้วยนะ
มึงหนังสือหนังสือ
มึงใช่ไหม
มึงมึงหนังสือหนังสือ
กูเองแหละ
ไปดิ
มาสิ มาสิมาจับสิหนูเลย
โอ้โหแม่ง แม่งสับตีนแตกอะดูแม่งวิ่งดิอีหนูเฮ้ย
Is that you again, Rama?
มึงอีก แล้วเหรอไอ้ลามมาเสือกอะไร
This is none of your business.
อ๋อ นี่คือไอจีด
เอาเยี่ยวิ่งดิสัตว์
โอ้เอาไอ้เหี้ยไปไม่ได้ มันต้องเลี้ยวขวาปะวะไอห้องนั้นน่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้เฮ้เฮ้
มองหน้ามึงอยู่
อ๋อกดลิฟต์แล้วก็อนาโตมีโผล่
แล้วก็ตายในนั่นแหละ
โอ้ยเร็ว
อันนี้ได้ อันนี้ได้
ซบบัดซบที่สุดเลย
แล้วกูผิดอะไร
มึงเป็นคนเล่นดิสุด
ก็โอเค
อ๋อเจอกุญแจ
นั่งขี้อยู่
แล้ว โอ้โห น้ำมาขี้เลยตอนนี้เนี่ย
ผีนั่งขี้อะ
ถึงฉันทนา
หลายวันก่อนฉันได้ถูกส่งเข้ามานอนรักษาตัวในโรงพยาบาล สถานที่ที่ฉันไม่ชอบเอาซะเลย แต่การที่ต้องมานอนพักห้องรวม
เจาะคอเดี๋ยวต้องมีผีเจาะคอ
ยิ่งทำให้ฉันเกลียดสถานที่แห่งนี้ ฉันเห็นคุณตาแก่ๆคนหนึ่งแกอยู่ถัดไปจากฉันแกอยู่ถัดจากฉันไปอีกสองเตียง
จากฉัน
ดูเหมือนแกมานอนอยู่ที่นี่ก่อนฉันนานแล้ว สภาพของคุณตาที่ถูกเจาะลำคอทำให้ฉันกลัว
เฮ้ย อันนี้บุญผู้ชายผู้ชาย
เหรออ๋อยิ่งพอตกตอนกลางคืน คุณตาจะชอบส่งเสียงร้องประหลาดประหลาด
หลายวันก่อน
มาแล้ว
เอายายจ๋า เฮ้ย
อยากเห็นไง ก็มันอยากเห็นไง มันทำพิธี
เราได้เห็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้ว
แล้วก็มาโผล่หน้าสุด
เฮ้ยหายไปแล้วเปิดไฟสิ เปิดไฟ ว้าว
ไอ้เหี้ยเต็มห้อง
มาแล้ว
ห้องรวมห้องรวม
อ้าว
พี่รามเฮ้ยเยี่ยมาก
พี่ด
อันนี้เยี่ยมาก
พี่รามทำไมหน้าเปลี่ยนไปปิดประตูปิดประตู
มีคนบอกว่าเวลาเจอผีอะไรวะให้สาวแหน
จริงเหรอวะ ใครบอก ในไลฟ์เหรอ
อ่าเออ ใช่เราอ่านอยู่ในไลฟ์
เออคุณมีอารมณ์เหรอครับ ลองลองดูก็ได้นะครับ
อะไรอะ
บิวบิวบิว
อ๋ออ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
ใช่ใช่โดนล็อกอยู่บน
โดนผลักเหรอ
เราโดนข่มขืนฉากนี้แหละ
ขายัน
อะไร
อะไรอ่ะ
ฉันเกลียดพวกแกทุกคน
กูทำอะไรให้
สองอารมณ์สองอารมณ์ อ๋อ อ๋อ เป็นไบโพล่า
อ๋อ ฮะ
มันเป็นไฟไบโพล่า
อันนี้คือเสียงเราเว้ย เสียงไอ้ตัวมาริสาหันได้ไหม แล้วก็โผล่แล้วล่ะ
กูพอแล้ว กูพอแล้ว
ฮะ พอแล้วเหรอ
กูช้ำแล้วแป๊บนึงนะ ไปได้ยัง
นี่ไง
อย่ามายุ่งกับฉัน
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับมึงเลย
เธออยู่ไหน มาริสา
ผูกคอตายใช่ไหมเมื่อกี้
แค่ขี้ตาพอดีเมื่อกี้ โทษโทษโทษ
เหี้ยตีนเด้งกูขอโทษ
แล้วมึงถีบกูซะเต็มหลังเลย
กูขอโทษ
กูผิดอะไร
กูขอโทษ โลกการแอนหลังแอน
รักษาได้
ได้ละอ้าวออกก็ไม่ได้
ไปดูที่ดูที่
ของ
สีอะไร
ไม่เห็นแล้วพี่ไม่มีห้อยหัวมาหลอกด้วย
ตกใจจังเลย
นี่ไงอีอ้วนเมีย
อีอ้วนเมียอายุเป็นสายตำรวจ
อ๋อแสดงว่าที่นี่มันอยู่ตรงไอ้นี่เว้ยฝั่งทน
เหรอ
โรงพยาบาลนี้อยู่ฝั่งทน คนฝั่งทนรู้กัน
เราเสยเสยถ้าเป็นผมจะมีผู้ช่วยมาแล้วครับอาจจะเรียกผู้ช่วยแล้วเป็นเป็น mentor mentor ของผมเอ่อ
เกมสุดท้ายที่เคยเล่นในชีวิต
น่าจะ Tetris นะ
แล้วแล้วนี่คือเป็นเกมสยองขวัญเกมผีที่คุณไม่กลัวใช่ไหม
เอ่อไม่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 กลัว
อะไรเลย
เออกูบังคับไม่ถูกด้วยเนี่ย
ต่อไปต่อไปต่อไป
เอาไป
เป็นเกมที่
อ่า
ถ้าใครไม่
อ่า
ไม่เป็นแมนเต็มตัวจริงๆอาจจะเห็นอาการแต๋วแตกได้ก็งานนี้
ภาพแท้
เงียบแล้ว
ใบรับรองแพทย์ระบุถึงนางสาว ARAYA โสภาพันธ์แผนกจิตเวชวันที่ 19 มกราคม 2558 โรคซึมเศร้า 2 บุคลิก อืม
PSC
เป็นไบโพล่าแบร์
สายตายังดี
ไบโพล่าอย่างเดียว
มองเห็นจอระยะนี้ได้อยู่
ยังไงเจอแล้ว
เข้าไปหามัน
วิ่ง
ตามสิโอ้ ตามแล้วก็หาย
โอ้ว้าวขนาด
เข้าไปเลย
ไม่รู้อีกเหรอ มันว้าวขนาดนี้แล้วไม่รู้อีก
อ้าวนี่นี่
นี่มันวันบ้าอะไรกันวันนี้ มีคนตายตั้งสองคน คนหนึ่งกระโดดตึกฆ่าตัวตาย อีกคนผูกคอตาย พยายามไปขอความช่วยเหลือ แต่พอกลับมาอีกก็พบศพผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว เฮ้ย เหลือแต่โทรศัพท์มือถือที่หล่นอยู่บนพื้นราม
เฮ้ยบังคับไงบังคับไม่เป็นแล้วเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นิ้วล็อกนิ้วล็อก
มามาฉันจะลุยต่อ
ให้จบ chapter ก่อน
tag team
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
tag team รอเขาช่วยเขาช่วยไม่เอาโอ้กลัว
tag team ตอนกำลังไคลแม็กซ์
แม่แม่โทรมา
อ่า
มันมันเหมือนเอ่อ
เหมือน Counter Counter-Strike เคยเล่นปะ
เคยเล่นแต่รถถัง
มันไม่
อ่าพี่วางพี่วางคลิกก็อันเนี้ยเป็นปุ่มทิศทางอ่าอ่าตัวนิ้วกลางอยู่ตัว W พี่
นี่ยังไม่จดอะไรเลยนะเนี่ย
นิ้วกลางตรงตัว W อ่านิ้วชี้อยู่ตัว D
ดีที่สุดแล้ว
นิ้วนางอยู่ตัว A นั่นแหละพี่ W กดกดนิ้วกลางลงไป
เอาละทีนี้
มันจะเป็นการเลย
จะเป็นการจะเป็นคน control เอง
เอานิ้วก้อยกดกดปุ่ม shift จะเป็นวิ่ง
หาเจอไหมถ้าหาไม่เจอชิบหายนะ
อ่าถ้าเจออย่างเงี้ยพี่คลิกทีหนึ่ง
ไอ้บ้าเอ้ย
อ่าคลิกแค่คลิกค้างไว้มันจะกำมือ
ซ้ายเหรอ
อ่า
แล้วก็ดัน
ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนก่อน
กูจะถอยยังไงเนี่ยอีบ้าเอ้ย
อ่าตัว S ตัว S S โม
โอเค
คลิกคลิกค้างไว้
ขา
อ่าแล้วก็ดันหรือดึงก็ได้พี่อ่าดันแรงๆก็ได้พี่
เปิดโคตร
เก่า
เปิดโคตรบิวอะ เปิดอะ
เฮ้ยอะไรอะมีคนอยู่ป่ะไม่กล้า
มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกูจะวิ่งไปหามึง กดตรงไหนคือวิ่ง
กดชิปพี่เบี่ยงเบี่ยงขวาเลย
มึงเล่นตัวนักใช่ไหมมาเจอกันหน่อย
วิ่งถอยไปแล้วพี่
ตายตายมันเล่นจนถึงตายเลยตาย
ชิบหาย ชิบหายหาไม่เจอ
บ้าเอ้ย
ซ้ายไปซ้าย
ไปซ้าย ไปซ้ายเร็วเร็วเร็วพี่ พี่มันห่วยแตกเร็วเร็วพี่เร็ว
พี่ซ้าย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 
ตายสิฆ่ากูเถอะฆ่ากูเลย เนี่ยการเปิดประตูเวลาเข้าบ้านผีต้องเปิดอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้สองทุ่มก็ไม่เจอ
เข้าพี่
สภาพห้องน้ำเป็นยังไงนี่มีนี่แม่งเฮ้ยวิญญาณไอ้ผู้หญิงท้องเนี่ยมันเหี้ยชิบหายเลยคืนนี้กูจะสะกดวิญญาณมันอีกครั้งก่อนที่มันจะออกมาอีก
ระวังด้วย
มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
ห้องนี้มันเฟี้ยวมาก
เจ๊เจ๊เจ๊
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
ใบมรณบัตรของเด็กหญิงเด่นเดือนอริยชัย สาเหตุการตาย โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
เดี๋ยววนก่อนเปิดก่อน
สภาพมันไตรชัด
ปีนกลับขึ้นไปก่อน
ๆอ๋อผ่านไปอย่างใจหายใจคว่ำนะ
น่ากลัวมากเลยนะ
เป็นเกมที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เอ่ออายุมากแล้วก็ขวัญ
เป็นโรคหัวใจด้วย
ขวัญขวัญอ่อน
เป็นโรคหัวใจ
ทำไมต้องไปจับไหล่เขาด้วยน่ะ
วางมือวางมืออยู่
เท่าที่ผมได้ลองเล่นเมื่อกี้ผมรู้สึกว่า
เดี๋ยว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 พี่ไม่ได้เล่นพี่
พี่อยู่ไกลสุดเลย
ผมรู้สึกว่าเมาส์เมาส์มันฝืดไปผมเลยไม่เล่น
อ๋อ
เมาส์เมาส์ไม่ดี
ต้องซื้อต้องซื้อเมาส์ใหม่นะพี่เนี่ย
สรุปว่าเป็นเกมที่เอ่อ
ตุ้งแช่แบบหนังสยองขวัญหนังผี
ซาวนี่จัดเต็มนะ
ใช่ ต้องเปิดดัง ๆ นะ ถ้าใส่หูฟังนี่โอ้
โอ้โหหลอนอะ
นี่ขนาดนั่งดูกันเป็นทีมงานนะ
สิบคนยัง
ยัง เร้าใจขนาดนี้ลองนึกสภาพถ้าถ้าคุณนั่งเล่นคนเดียวในบ้าน
ใช่
จุดธูปหนึ่งดอกมาเล่นนะจุดเทียนเล่นคนเดียวตอนสักตีสองตีสามเนี่ย
เป็นเกมฝีมือคนไทย
ใช่ครับ
ที่กราฟิกก็ดูใช้ได้เจ๋ง
ใช่
แล้วก็
เห็นถึงความตั้งใจ
ใช่
และรายละเอียดที่
ละเอียดเกมเยอะมาก
ติตินิดนึงเรื่องเสียงภาคเนี่ย ถ้ามาภาคกับ Banana Max
ใช่
อืม
ถ้าใช้เสียงภาคของ Banana Max
เช่นเช่นเช่นยังไงนะ ARAYA
ARAYA รอฉันด้วย
ใช่ไหม
จะได้อารมณ์
แล้วก็
ใช่ใช่
ไอรามไอราม
ไอ้รามเรายังเรียนอยู่เลยนะ เสียงเสียง
เรายังเรียนรามอยู่เลยนะ
เราต้อง
เรียนราม
เรียนราม
ไม่ใช่แล้ว
ตัวละครชื่อราม
เอาเหรอ
โอ้
โอ้เมื่อกี้ดูไม่รู้เรื่อง
พี่บาวนี่
ก็นึกว่ามันเรียนราม ยังไงก็สนับสนุนของไทยของแท้
ของแท้
แผ่นก๊อฟขายอยู่เท่าไหร่นะ
สองร้อยกว่าบาท
ทุเรศ
นี่เราก็แบบเธอเธอมันดูเกมบ้านเรา
ซื้อ 300 เสร็จก็ก็อย่าลืมซื้อแผ่นแท้ของ Banana Record ด้วย
ฝั่งนี้นะครับ นี่นี่ซีดีอ่ายูโกสลาเวียนขายไม่หมดครับ ฝั่งนี้ครับซีดีโรสเซตฟอร์ยังขายไม่หมดครับอ่าซีจีขึ้นด้วยครับ โอเค ช่วยกันสนับสนุนของแท้ซื้อซีดีแท้ ศิลปินจะได้มีกำลังใจในการ
เอาละแผ่นเสียงกล้วยไทยก็เหลือบานเลยเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามก็ครั้งหน้า
ค่อยมาดูกันว่าเราจะไปเปิดบริสุทธิ์อะไร แล้วพบกันใหม่กับรายการ
เปิดบริสุทธิ์
ทีหลังพี่อย่าใช้คำว่าเราเล่นด้วยกันได้ไหมพี่นั่งดูเฉยๆอะ
พาไปที่ดาน
นี่อยู่นู่นนะนี่อยู่นู่นน่ะ
เห็นเห็นเล่นมือทาบอยู่ข้างหลังมือทาบอก
เปล่าเมื่อกี้ผมถ่ายทอดสดอยู่ ผมถือถือกล้องถ่ายทอดสดเราไลฟ์ไปด้วยอ๋อ คัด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 